สวัสดีครับสีผมร้อยสิบสองนะครับ วันนี้มาแนะนำเรื่องวิธีการทำยากันยุงหรือทำยาไล่ยุงกันนะครับดีไปเยี่ยมท่านที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าบ้านท่านเป็นบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ข้างๆบ้านก็เป็นบึงทะเลสาบด้วย แล้วก็บ้านท่านก็มีสวนโดยรอบด้วยนะครับซึ่ง ก็ชวนกันไปนั่งนั่งนั่งตอนค่ำไปนั่งทานอาหารกันตรงสวนก็ปรากฏว่าแม้ว่าจะเป็นสวนนะครับก็ไม่มียุง ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม มันไม่มียุงยุงไม่กัดเลยนะครับท่านก็แนะนำว่าก็ทำยากันยุงใช้เองนะครับวิธีการง่ายๆแต่บอกว่าทำแบบนี้แล้วมันไม่มียุงนะครับโดยโดยโดยที่ใช้อยู่เนี่ยในพื้นที่ห้องประมาณสักห้าตารางเมตรอ่ะโทษครับห้าเมตรคูณห้าเมตรก็ประมาณสักยี่สิบห้าตารางเมตรเนี่ยโดยประมาณนะครับก็ตั้งไว้แค่จุดเดียว ก็ไม่มียุงเข้ามากวนนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยไม่มีสารพิษตกค้างด้วยแล้วที่สำคัญคือราคาประหยัดมากทำเองที่บ้านได้ง่ายๆอย่างแรกนะครับก็มีน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เลือกน้ำส้มสายชูกลั่นที่ที่กินได้นะเอาแบบน้ำส้มสายชูที่กินได้ก็อันที่สองก็คือเป็นน้ำตาล น้ำตาลอันนี้ผมได้มาจากเวลาไปทานกาแฟตามร้านกาแฟนะเขาก็จะแจกซองน้ำตาลมานะครับส่วนใหญ่ผมไม่ได้ทานนะผมก็หยิบมานะครับก็ฟรีเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือ สบู่นะครับสบู่สบู่ก้อนเนี่ย นะครับสบู่ก้อนธรรมดาเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องแพงก็ได้นะครับคือไม่ได้ไม่ได้จำเป็นว่าต้องยี่ห้อแพงได้ผลยี่ห้อไม่แพงไม่ได้ผลไม่เกี่ยวนะครับต่อมาก็คือกระป๋องที่เราจะมาใส่น้ำยานะครับ อะไรก็ได้ที่มันมีฐานเป็นเอาเป็นพลาสติกก็ได้ครับง่ายๆเป็นขวดน้ำเป็นขวดอะไรก็ได้ที่มันมีฐานกว้างนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับเราก็นำขวดมานะครับเราก็จะตัดเนาะจะตัดขวดบริเวณตรงก้นตรงเนี้ยตรงส่วนที่มันใหญ่ๆเนี่ยเอามาใช้งานนะครับ เรียบร้อยนะครับได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็แยกออกมาเรียบจากนั้นเราก็เอาสบู่นะครับมา ตัดเป็นชิ้นๆนะครับไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะครับก็ตัดเป็นชิ้นๆใส่เข้าไปใน ฐานพลาสติกที่เราถ้วยพลาสติกที่เราตัดออกมาเนี่ยนะครับก็ประมาณสักให้มันกองกองแค่ปริมาณ ก้นๆมันเท่านั้นเองนะครับให้ให้เต็มเต็มก้นแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับนะครับค่อยๆค่อยๆเฉือนไปนะครับใช้มีดก็ค่อย เฉือนไปให้มันอยู่ ในถ้วยนะครับเรียบร้อยนะครับก็ให้มันประมาณก้นๆเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ต้องเยอะมากจากนั้นนะครับเราก็เอาน้ำตาลนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับมาใส่ไว้ประมาณสัก หนึ่งช้อนชา นะครับหนึ่งช้อนชาเท่านั้นเองก็ในนี้มันมีทั้งซอง ครับเราก็ใส่เข้าไปเลยหมดเลยก็ได้ หลังจากนั้นนะครับเราก็ นำน้ำส้มสายชูนะครับใส่ลงไปนะครับให้มันท่วม ให้มันท่วมสบู่กับน้ำตาล นะครับ ให้มันพอท่วมนะเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราก็คนมันหน่อยเท่านั้นเองครับคนมันหน่อยให้มันเข้ากัน นะครับ เรียบร้อยแล้วครับก็จะได้ น้ำยาไล่ยุงหน้าตาประมาณนี้ออกมานะครับน้ำยาไล่ยุงเนี่ยถ้วยนี้นะครับไปวางไว้ ตามมุมห้องเนาะนะครับตรงไหนก็ได้นะครับที่คิดว่ายุงมันเยอะๆน้ำส้มมันแห้งนะครับก็แค่เติมเองนะครับแล้วก็คนๆหน่อยเท่านั้นเองมันก็ใช้ได้นานไปเรื่อยๆ นะครับเท่าที่ใช้มา เป็นเดือนแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับเมื่อมันแห้งแล้วเมื่อท่านถามว่าต้องเติมน้ำตาลไหม ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เติมนะครับก็อยู่ในนี้ นะครับหรือว่าถ้าท่านอยากจะเติมก็ลองเติมดูก็ได้แต่ว่าโดยปกติไม่ได้เติมอะไรนะครับสบู่ก็ใช้ของเดิมนะครับใช้มาตั้งหลายเดือนแล้วก็ยังใช้อยู่แบบเนี้ยเติมน้ำส้มสายชูไปหน่อยแล้วคนๆหน่อยแล้วก็ไปตั้งไว้แค่นั้นเองนะครับ